ไม่ต้องห่วงค่ะ ใครทำอะไรไว้ได้สิ่งนั้นกลับคืนทำกรรมดีอะไรไว้กรรมดีกลับคืนครูเรียกว่าครูไปทำกรรมดีค่ะแล้วเป็นไงคะคนมาเขียนคอมเมนต์ครูมาจากไหนไม่รู้ทั่วสารทิศ นี่เป็นสิ่งที่ครูอะค่ะ เฮ้ยมันต้องเอามาทำหลายคนมีติ่ง ไปดันให้เขาขายได้บ้าไปแล้วคิดอะไรเนี่ยคุณไปดูตอนที่ครูบอกให้หลายๆคนกรี๊ดสิ ครูน่าจะเป็นหนึ่งเดียวนะที่ทำลมใต้ปีกขึ้นมาและให้กรี๊ดตอนนั้นนะมีคนแบบบ้านนอกจริงนะคะ แบรนด์นี้บ้านนอกจังเลยวะอะไรก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดโอ้โหแบรนด์นี้ เจ้าของแบรนด์บ้านนอกมากเลยอ่ะไม่กล้าเข้าคือแบบไม่กล้าไปขายด้วยหรอกอะไรอ่ะ บางคนเข้ามาใหม่ๆอะไรอ่ะกรี๊ดพอแม่ทีไม่กรี๊ดไม่ คุณไม่กล้ากรี๊ดแล้วทุกวันนี้เป็นไงคะแบรนด์อื่นอยากกรี๊ดเหมือนเราทุกแบรนด์แล้วก็คุณเออใครก็อยากมาเป็นบ้านนอกไฮโซแบบเรานะคะบ้านนอกที่มีผลงานพันล้านบ้านนอกที่ส่งออกไปเจ็ดสิบกว่าประเทศทั่วโลกนะคะอันนี้คาตาไหมคะคาตากันยังคะ ไม่ใช่แค่การกรี๊ด ลมใต้ปีก บอกให้มาเป็นลมเมื่อก่อนไม่ดื้อไงเมื่อก่อนคนที่มาด้วยกันไม่ดื้อไง ครูบอกอะไรทำหมดอ้ายแล้วเป็นไงปังยกเลยอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะไปตามย้อนดูได้เลยนะคะคนเก่าๆที่ยังอยู่นะคะปังปริเยจากการเป็นลมใต้ปีกกรี๊ดกันตั้งแต่ตีห้ายันตีตีห้าหมุนไปตีสองของอีกวันนึงค่ะตีห้ามันโพสมันกรี๊ดกันละนะทุกวันนี้ค่ะเล่าให้ฟังแบรนด์อื่นไฮโซไฮโซมีกรี๊ดค่ะ ไปแอบเห็นมา คุณ พอเรากรี๊ดอ่ะ คนก็ต้องงงว่ามันกรี๊ดอะไรมันวะมันบ้าเปล่าวะอะไรมันขายเลยเนี่ย แต่พอเราใส่ทุกวันกรี๊ดทุกวันมันพลังมาทุกวันคุณคุณไม่ต้องห่วงคนมันอยากรู้อยากเห็นอยากดูอยากตาม มันก็เกิดคนตาม สมองมันอัจฉริยะน่ะคุณมันก็ช่วยไม่ได้ถูกต้องไหมทำไมต้องเหมือนใครทำไมต้องเอ้ยยอดเยี่ยมค่ะสุดยอดค่ะดีงามค่ะ ใครก็พูดแบบนี้ทั้งนั้น ถูกต้องไหมยินดีด้วยค่ะดีใจด้วยนะคะขายดีมากค่ะ ชิวชิวมาก ไม่เราไม่เอา มันต้องแบบกรี๊ดเท่านั้นเว้ยกรี๊ดอะกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะขายได้กล่องเดียวไม่กรี๊ดยังได้เป็นเป็นสิบล้านนะค่ะกรี๊ดกรี๊ดแล้วคนน่ะมันทนไม่ไหวแล้วคุณอะไรของมันนักหนาว่ามันกรี๊ดอะไรของมันเนี่ยมันแบบอ่ะโดนเยอะเลยนะคะ ปรากฏว่าไงคะทุกวันนี้ไปดูกันค่ะแบรนด์อื่นไปดู ใครที่แบบว่ากรี๊ดเราเด็กสามตัวพวกนี้กลับไปแก้ไขพลังงานนะจ๊ะ กรี๊ดเราเด็กสามตัวไปก๊อปเข้ามาเพิ่มค่ะเพิ่มใครที่มีดอเด็กหรือไม้ยมกยมกยมกไม่ถึงเก้าตัวขึ้นไปไปสร้างพลังงานใหม่ค่ะพวกนี้คือกรี๊ดให้แล้วแล้วไปกรี๊ด ไม่ต้องบอกค่ะ นึกภาพออกเลยค่ะ มันเป็นพลังงานที่มันส่งโดยไม่ต้องเห็นหน้าค่ะ ถ้ากรี๊ดดอเด็กสามตัวไม่ต้องกรี๊ดค่ะนะคะกรี๊ด สมมุติเนาะเพื่อนถูกรางวัลที่หนึ่ง กรี๊ด ยังไม่ทันไปถึงสามโลกเลยค่ะ กรี๊ด มันไปอย่างนี้ค่ะแต่ถ้าเราลองใส่ดอเด็กแปดตัวกรี๊ดจึงค่ะโอ้มันถึงค่ะสามโลกความหมายคือมันถึงใจเราค่ะมันได้ใจเราค่ะมันเกิดพลังงานค่ะกรี๊ดอย่างเงี้ยค่ะหรือสอเสือค่ะกรี๊ดอย่างเงี้ยค่ะมันได้ใจบางคน เพื่อนได้ออเดอร์แม่เจ้าเพื่อนได้ออเดอร์ห้าพันกล่อง กรี๊ดดอเด็กสามตัว กรี๊ดสอเสือตัวเดียวอัก คือจะกรี๊ดกับเพื่อนอัมันไม่ออกค่ะพลังงานมันติดขัดไปแก้ไขพลังงานด่วนค่ะ เพราะถ้าไม่แก้ที่เรา อย่ามาถามครูว่าครูคะทำไมหนูจะขายดีขายปังครูคะทำยังไงหนูจะขายแบบครูได้เป็นล้านล้านชิ้นครูคะทำไมหนูจะมีทีมงานอย่ามาถามครูค่ะเปลี่ยนพลังงานตัวเองยังเปลี่ยนไม่ได้รับไม่ได้เวลาครูพูดทีเนี่ยจี๊ดแทงใจแต่เปลี่ยนไม่ได้ นั่นแสดงว่าไม่ต้องไปรับใครหรอกค่ะใจมันไม่รับใจมันไม่เอาจริง เหมือนที่ครูบอกว่าทำไมต้องมาดันกันหลายคนนะถ้าคนที่เป็นเหมือนมนุษย์ธรรมดาก็จะบอกว่าใช่สิไปดันให้คนอื่นเขาดังบ้าหรือเปล่าคนพวกนี้ไม่ปังค่ะ ปังยากมากจิตเราเป็นแบบไหนเราจะได้คนจิตเดียวกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะถ้าคุณสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆฟังธรรมบ่อยๆคุณจะรู้เลยว่าจิตพลังงานเดียวกันจะอยู่ด้วยกัน คนคิดแบบไหนได้คนแบบนั้นถ้าคุณคิดแบบนี้ก็มีคนคิดกับคุณแบบนั้นเช่นเดียวกันทำไมคุณไม่ถูกดันทำไมคุณขายไม่ดีทำไมไม่มีคนมาดูคุณทำไมไม่มีคนดันคุณเพราะคุณดันไปคิดแบบนั้นซะก่อน พอเราคิดแบบไหนเราได้คนแบบเดียวกันแต่ถ้าเราลองคิดเปลี่ยนเฮ้ยไปดันให้เพื่อนอุ้ยเพื่อนมีข่าวดีไปกรี๊ดไปดันช่วยโพสต์ไปช่วยแชร์ใจเรามันสว่าง เราจะได้คนประเภทเดียวกันมาช่วยเรา